สวัสดีจ้า สาววรรณ พาแซ่บนะคะ วันนี้มากินเมนูส้มตำจ้ะ ส้มตำกับเส้นหมี่ขาวลวกนะจ๊ะ เส้นหมี่ขาวลวกอยู่นี่ นี่ นี่ เส้นหมี่ขาว ลืมขึ้นมานะจ๊ะ เส้นหมี่ขาวลวก กินกับตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละ แซ่บขนาด มา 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 ลงมือเลยจ้า มีไข่ต้มนะจ๊ะ หอมแดง แซ่บขนาด หน่อไม้ พี่น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กินข้าวก็มากินส้มตำกับสาววรรณนะจ๊ะ รับรองว่าแซ่บ ผัก อร่อยคือเก่า แซ่บคือเก่า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ รักทุกคนนะคะ